สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HandTap Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำ deck profile ของ The Chaos นะครับ เป็น deck ที่อาจจะดูปกติทั่วไปนะครับ ไปดูกันเลย flag นะครับเป็น The Chaos นะครับ แล้วก็มีการ์ดใต้ flag ตอนเริ่มเกมนะครับ เป็น Infinity The Chaos นะครับโอเคแล้วก็ buddy ครับ ใช้เป็นมังกรเทพจักรกล Chaos Bus ทุกคนเห็น buddy แล้วก็คิดว่าเป็นกองทัพเทพจักรกลใช่ไหม ตาน ไม่เราเล่น Chaos กากาอีกแล้ว เป็นเวอร์ชัน Prototype 2 นะครับ โอเค เวอร์ชัน Prototype 2 ก็คือเราไปเติมกาก้า Knight Dragon มา 4 ใบ กาก้า Knight Dragon นะครับ จะมี skill ดากอสสามารถใช้ได้ในทุก flag นะครับ มี call cost จ่าย2 gauge นำ top 1ใบเข้า soul แล้วก็มี G Boost Base เมื่อเริ่ม Attack Phase เรานะครับ จนจบ turn นี้การ์ดทุกใบได้บนสนามได้ power บวก1ล้าน จากนั้นหากเรามี monster ที่มีมังกรเทพใบอื่นอยู่บนสนามครับ จนจบ turn นี้เผ่ามังกรเทพทุกใบในสนามได้บวก2 cri ได้ penetrate มี double attack soulguard ครับ ใส่มา4ใบ ต่อไปเลย มังกรเทพลืมตาตื่นครับกาก้า Knight Dragon เป็นดากอสนะครับ ใช้ได้ในทุก flag เหมือนกัน เป็นดากอสเทคเป็นดากอสขาวนะครับ มี call cost จ่าย1 gauge นำการ์ดใบบนสุดเข้า soul แล้วก็มี G Boost Base เหมือนกันนะครับ เมื่อเริ่มต้นช่วง Attack Phase เรานะครับ ใน turn นี้การ์ดทุกใบได้บนสนามเราได้ power บวก10,000จากนั้นถ้าเรามีมังกรเทพใบอื่นบนสนาม ใน turn นี้มังกรเทพทุกใบได้ critical บวก1นะครับ มี double attack soulguard สองคนนี้จะเป็น G Boost Base ทั้งคู่นะครับ คนนี้จะบวกล้าน แต่ว่ามันมี call cost ต้องจ่าย2 gauge แต่ส่วนตัวนี้มี call cost จ่ายแค่ gauge เดียวนะครับ มันก็เลยใส่มา2แบบ อันนี้อาจจะใช้ง่ายกว่าบางที gauge ก็ไม่พอนะครับ ตัวต่อไปครับ เป็นชินกาแกนทัวดากอนครับ มี skill การ์ดใบนี้สามารถใช้ได้ในทุก flag นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น buddy เราสามารถใช้ monster ดากอสจากทุก world ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ใช้ buddy เพราะว่า deck นี้เราใช้ดากอสแบบตัวที่ใส่ได้ในทุก world อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คนนี้มี call cost จ่าย1 gauge เอา top 1ใบเข้า soul มีเคาน์เตอร์ในระหว่าง turn เราสามารถ call การ์ดนี้จาก soul ดากอสได้โดยจ่าย call cost นะครับ มี skill DGO จนจบ เมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้นะครับจั่วการ์ด1ใบ เราสามารถ call monster ดากอสไม่เกิน1ใบจากบนมือเลย โดยไม่ต้องจ่ายค่า call cost นะครับ ทับการ์ดใบนี้ สามารถได้ใช้ DGO ได้1ครั้ง1 turn นะครับ และ DGO นับเป็น GO ด้วย มี Move Penetrate Soulguard ครับ ใส่มา3ใบ เอามาเพิ่ม wave เพื่อ buff หลังจากให้กาก้าไนท์ buff แล้วนะครับ ตัวต่อไปครับ เสียงคำรามสถานสวรรค์กาแกนทัวดากอน การนี้ใช้ได้ในทุก flag นะครับ มี call cost จ่าย1 gauge top 1ใบเข้า soul เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ถ้ามีมังกรเทพใบอื่นบนสนามอยู่เราจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็มี skill G-Wo เมื่อจบการต่อสู้ call ดากอน1ใบจากบนมือ โดยจ่าย call cost ทับการ์ดใบนี้ มี move เอ้ยโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ มี move มี soul guard ใส่มา3ใบครับก็เอามาใช้เพิ่ม wave หลังจากโดน Knight buff นะครับ คนนี้อีกคนหนึ่ง กาแกนทัวดากอนนะครับ การนี้ใช้ได้ในทุก flag นะครับ มี call cost จ่าย1 gauge top 1ใบเข้า soul เมื่อจบการต่อสู้ของการนี้ call monster ดากอน1ใบจากบนมือโดยไม่เกิน1ใบจากบนมือโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับทับการ์ดใบนี้ มี double attack มี soul guard นะครับ ใส่มา3ใบ เอามาเพิ่ม wave เหมือนกัน ส่วนของดากอสก็จะหมดประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการ์ดที่เอาไว้เล่นเพื่อเสริมความเก่งของดากอสทั้งหลายแหล่นะครับ ใบแรกเป็น Chaos d i v e r ครับ ใส่มา3ใบ มี skill Warrior Instinct เมื่อเข้าสนามครับ สามารถเปิด top การ์ด3ใบ เอา1ใบขึ้นมือที่เหลือส่งลง drop ครับ Warrior Instinct ใช้ได้ turn ละครั้ง ติดชื่อ skill นะครับ ใส่มา3ใบ ต่อไปครับ Mini Gear God Rainbow มี skill Rainbow Privilege เมื่อ monster บนสนามที่มีคำว่า Mini Gear God ในชื่อการ์ดบนสนามถูกส่งช่อง drop นำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ได้จั่วหนึ่ง สามารถใช้ Rainbow Privilege ได้แค่1ครั้งใน1 turn นะครับ มี Chaos Territory คนนี้ก็เอามาใช้ call ทับเพื่อเอา gauge จั่วนะครับ ใส่มา2ใบ ตัวต่อไปครับ Chaos Sekitetsu มี skill บอกว่าเมื่อเข้าสนามนะครับ เราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบ เพื่อนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ได้จั่ว1ใบนะครับ ใส่มา2ใบ เอามาฟาร์ม gauge นะครับ เพราะว่า deck ที่ใช้กาก้าเนี่ยจะเปลือง gauge น่าดูนะครับ ต่อไปครับ โค้ดการกัดกร่อนที่ 315 Machining Chaos Dragon มี skill เราสามารถ call โค้ดกัดกร่อนที่ 315 ใบนี้นะครับ ได้แค่1ครั้งใน1 turn แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนะครับ เราสามารถดู top การ์ด5ใบนะครับ จากบนกองนำการ์ดที่มีชื่อที่ติดชื่อโค้ดกัดกร่อนนะครับ หรือ The Chaos of Gate ก็คือเวทที่เอาไว้พลิก flag ครับ รวมกันไม่เกิน2ใบ จากที่เปิดดูนะครับ เอาขึ้นมือ แล้วก็ส่งที่เหลือลง drop ได้ทั้งถม drop ได้ทั้งหาเวท หรือไม่หาโค้ดกัดกร่อนนะครับ เป็นใบที่ดีมากๆ แต่ว่าติดแค่ call ได้ turn ละครั้งก็เลยใส่มา2ใบ ตัวต่อไปครับ โค้ดการกัดกร่อนที่ 666 Zeno Chaos Darkness ก็จะเอามาใช้ combo กับตัวเมื่อกี้นะครับ ใช้ตัวเมื่อกี้มาหยิบคนนี้ขึ้นมือ มี skill Chorus Corrosion เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสนามนะครับ เราสามารถนำเราโม่ top คู่แข่งแล้วก็โม่ top เรานะครับ คนละ2ใบ แล้วก็เราได้ gauge ตามจำนวน monster ที่โม่ได้จากความสามารถนี้นะครับ แล้วก็ความสามารถนี้ติดชื่อนะครับ ใช้ได้ turn ละครั้ง ก็คือ คู่แข่งโม่2เราโม่2แล้วก็เรารวมกันว่า monster ที่โม่ได้ทั้งหมดจากคู่แข่งและเรารวมกันได้กี่ใบ แล้วก็ได้ gauge ตามที่โม่นะครับ เอาเป็นการฟาร์ม gauge ได้ แล้วมีอีก skill นะครับ เมื่อInfinity the Chaos ก็คือ flag ที่เราพลิกขึ้นมาแล้วนะครับ ของเราโจมตีทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ เราจริงๆเรามาใช้แค่เทคบนนะครับ เพราะว่าเราใช้ดากอสเป็นตัวตีหลักอยู่แล้ว ใส่มา2ใบ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟาร์ม gauge อีกตัวหนึ่งนะครับ มนตาขี้เถ้ามรณะเอลชิเนียส มี call cost นำโรคร้ายไม่เกิน2ใบจากช่อง drop เราเข้า soul การ์ดนี้และจ่าย2 gauge ก็เลือกเอาเป็น0ใบก็ได้นะครับ เพราะว่า deck นี้ไม่ใส่โรคร้ายเลยนะครับ ยกเว้นตัวเอง แล้วก็เราสามารถไล่การ์ดเวทมนต์โรคร้ายที่อยู่ใน soul การ์ดนี้ได้โดยจ่าย call cost เอ้ยโดยจ่าย cast cost นะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มี skill Overkill อันนี้เราจะใช้นะครับ ก็คือจ่ายพลังชีวิต2หน่วยในระหว่าง main phase เรา นำการ์ดไปบนสุดจากกองการ์ดเรา6ใบเข้าสู่ช่อง gauge ก็คือ Overkill ได้6 gauge นะครับ มี double attack soulguard ใส่มา1ใบ อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกในการใช้ Overkill นะครับ มังกรเทพจักรกลทะลวงฟ้า Chaos Blast มี call cost จ่าย2 gauge แล้วก็มี skill กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าทุกใบบนสนาม เอ้ยไม่ใช่กองทัพจักรพรรดิสายฟ้า กองทัพเทพจักรกลทุกใบบนสนาม ไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่ง แล้วก็การ์ดเหล่านั้นไม่ถูกยกเลิกความสามารถด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งนะครับ มี Overkill เมื่อเริ่มต้น Final Phase เราสามารถจ่ายพลังชีวิต1หน่วย ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ stand Chaos ทุกใบในสนามเราจนจบ turn นี้ Chaos ทุกใบในสนามเราได้บวก1 cri และเราได้รับ Attack Phase เพิ่ม เราจะเอามาใช้เพิ่ม wave ด้วยการตีของการ์ด Chaos หรือเอามาใช้วนเข้า Attack Phase ใหม่เพื่อกด G Boost Base ใหม่ก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็น G Boost 2รอบ แล้วค่อยตีก็ได้ ก็คือเราเข้า Attack Phase กด G Boost แล้วเราไม่ตี แล้วก็เราประกาศ Final Phase กด skill คนนี้ แล้วก็บังคับเข้า Attack Phase ใหม่ แล้วก็กด G Boost ใหม่ก็เท่ากับว่า buff G Boost ได้ 2 ครั้งนะครับ แต่ใส่มาใบเดียวพอ ตัวต่อไปครับ Chaos Seal ครับ มี call cost นำ monster บนสนามเรากี่ใบก็ได้เข้า soul ครับ แล้วก็จ่าย2 gauge มีเคาน์เตอร์สามารถ call การ์ดนี้จากบนมือโดยจ่าย call cost ได้ครับ แล้วก็มี skill หากการ์ดนี้มีช่องหากมีการ์ดในช่อง drop 10ใบหรือมากกว่า การ์ดนี้ได้ power defense บวกอย่างละ15,000บวก2 cri นะครับ มี triple attack soulguard ตัวนี้ก็จะมาใช้เพิ่ม wave เพื่อตีปิดนะครับ ใส่มา1ใบ ตัวต่อไปครับ Chaos Iono l a s e s r i l หากในช่อง drop เรามีการ์ด10ใบหรือมากกว่ายกเลิก life link การ์ดนี้ครับ มี text counter ในระหว่าง turn เรา เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบ เราสามารถทำลายการ์ดบนสนามเรา1ใบ ถ้าทำลายการ์ด เอ้ย stand การ์ดนี้แล้วทำลายการ์ดที่เลือกนะครับ ก็คือเลือกคู่แข่งทำลายเรา stand นี้ แล้วก็ทำลายการ์ดที่เลือก มี triple attack lifelink 4นะครับ ตัวนี้ก็เอามาเป็นตัวทำ wave ได้ แล้วก็ป่วนบอร์ดคู่แข่งได้ด้วย ใส่มา1ใบ ตัวต่อไปครับ Chaos Ulcer Cry มี skill Heavy Curie 8 เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสนามนะครับ เราสามารถนำ monster 2ใบจากก็คือเก็บ monster 2ใบจาก drop แล้วก็เวทมนต์1ใบจาก drop กลับใต้กองนะครับ ได้พลังได้ gauge ได้1 gauge พลังชีวิต1หน่วยจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ skill ติดชื่อใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ใส่มา1ใบ ตัวต่อไปครับ มังกรผลึกจักรกลสมบูรณ์จินโดเบต้า มี skill Breaking Bird นะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสนามเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ เพื่อหาเวทมนต์ Chaos 1ใบจากกองการ์ดขึ้นมือ แล้วก็สับกอง แล้วก็ skill ติดชื่อใช้ได้ turn ละครั้งครับ แล้วก็คนนี้โดน limit 1ใส่มา1ใบ ใบต่อไปครับ อันนี้จะเป็น item นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ใช้ทำ wave แล้วก็ตีได้หนักด้วยนะครับ ก็คือ ดาบราชันผู้กล้าเทพจักรกลเลวาทิน มี skill บอกว่าจำนวน gauge ที่ระบุไว้ใน Equip Cost ของการ์ดใบนี้ลดลง1ตามจำนวนการ์ดบนสนามแล้วนะครับ โดย Equip Cost ปกติจ่าย5 gauge นะครับ มี skill การ์ดใบนี้โจมตีได้แม้มี monster ในช่องกลาง แล้วก็การ์ดใบนี้มีการ rest แล้วก็ critical การลดนะครับ มี Penetrate Double Attack เอามาตีทำ wave ได้ มี Penetrate ด้วย ใส่มา2ใบ ใบต่อไปครับ เกียรติยศแห่งเทพยุทธอันทองประกาย ใช้การ์ดใบนี้ใช้ได้ในทุก flag นะครับ มี cast cost จ่าย1 gauge มี counter GO call monster 1ใบcall monster เผ่ามังกรเทพที่มีกาแกนทัวในชื่อนะครับ ทับ monster ดากอต1ใบบนสนาม โดยไม่ต้องจ่าย cost นะครับ จนจบ turn นี้ monster นั้นได้รับ power บวก5,000 defense บวก5,000 แล้วก็การ์ดใบนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับก็เอามาใช้เป็นตัวเพิ่ม wave หรือเอามาใช้หลบการโจมตีคู่แข่งก็ได้ ใส่มา2ใบใบต่อไปครับ The Chaos Upgrade ก็ไล่ได้เมื่อ flag เราเป็น The Chaos นะครับไม่ใช่ ไล่ได้เมื่อ flag เริ่มต้นเราเป็น Chaos The Chaos ก็คือเราเปลี่ยนเป็น Infinity แล้วเราก็ยังไล่ได้อยู่เพราะว่า flag เริ่มต้นของเรายังเป็น The Chaos แล้วก็มี skill หากช่อง drop เรามีการ์ด10ใบหรือมากกว่า นำการ์ดที่วางคว่ำไว้ใต้ flag ของเราไม่เกิน1ใบหงายทับ flag เรา แล้วก็นำการ์ดที่มีคำว่า Gear God ในชื่อการ์ดไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดขึ้นมือ ใช้ Chaos Upgrade ได้ turn ละครั้งนะครับ ใส่มา2ใบ ต่อไปครับ Chaos Gear ครับ มี skill จั่วเท่ากับเมื่อไล่นะครับ จั่วเท่ากับจำนวน monster บนสนามครับ แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบChaos Gear ใช้ได้ turn ละครั้ง ใส่มา2ใบ ต่อไปครับ บังคับอัญเชิญของชาวซาน่า เอ้ย บังคับอัญเชิญชาวซาน่า มี skill ไล่ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งนะครับ มีเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี หากการโจมตีนั้นไม่ใช่การ link attack นะครับ ก็คือยกเลิกการตีเดี่ยวนะครับ ใส่มา2ใบ ต่อไปครับ Unfreezing ครับ cast cost จ่ายพลังชีวิต1หน่วย เปิด top 3หยิบ1ใบขึ้นมือ ที่เหลือใต้กองนะครับUnfreezing ไล่ได้ turn ละครั้งครับ ใส่มา2ใบ ต่อไปครับการ์ดฟาร์ม gauge ครับ ถม drop ได้ด้วย Chaotic Pain cast cost จ่ายพลังชีวิต1หน่วย โม่ top ตัวเอง3ใบนะครับ แล้วก็ชาร์จ3 gauge ใส่มา2ใบ แล้วก็ใบกันอีกใบนะครับ การตื่นของเทพจักรกลทมิฬ ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งนะครับ จ่าย1 gauge ยกเลิกการโจมตีนำ monster Chaos ที่มีไซส์3หรือต่ำกว่าจาก drop zone ไม่เกิน1ใบ กลับขึ้นมือ ถ้าบนมือเรามี เอ้ย ถ้าบนสนามมี Chaos 2ใบมากกว่าการนี้การยกเลิกนะครับ ก็คือตัดเวทไม่ได้ ใบต่อไปครับลดจำนวนประชากร cast cost นำ monster size 3หรือสูงกว่าบนสนามเรา1ใบลงช่อง drop จ่ายพลังชีวิต1หน่วย ได้จั่วการ์ด2ใบนะครับไล่ลดจำนวนประชากรได้ turn ละครั้ง ใส่มา1ใบ แล้วก็ใบต่อไปครับ กระแสไฟฟ้าปั่นป่วน เมื่อร่ายนะครับ เราได้พลังชีวิต1หน่วย แล้วก็ได้ gauge ตามจำนวน monster บนสนามเรานะครับ ก็เป็นการ์ดฟาร์ม gauge อีกใบหนึ่งใส่มา1ใบ deck นี้จะค่อนข้างใช้ gauge เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ใบต่อไปครับ โค้ดคำสั่งบังคับ reboot นะครับ มี cast cost จ่าย4 gauge stand Chaos ทุกใบบนสนามและได้รับ Attack Phase เพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เอาไว้ใช้เพิ่ม Attack Phase เพื่อ buff G Boost 2ครั้งนะครับ ใส่มา2ใบ ก็สำหรับ deck Chaos สาย G Boost ผสมกับ G-Wo เพื่อทำ wave นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาต่อด้วยการสอนวิธีเล่นด้วยนะครับ ปกติเราจะไม่ได้สอนนะครับ แต่ว่าเห็นคนคอมเมนต์มาเยอะว่าอยากได้วิธีเล่น ก็เราจะเริ่มจากคลิปนี้นะครับ สุ่มๆไปก่อน จึ๊บ จึ๊บ จั่วการ์ด4ใบ ฟืบ ชาร์จ2 gauge Raise the Flag The Chaos <coughs> Buddy นั่นแหละ เริ่ม turn ครับ รอ ฟืบ เราเห็นมีตัวฟาร์ม gauge แล้ว เราชาร์จเอลชินิอัสทิ้ง ชาร์จ จั่ว ปึ๊บ call ครับ มินิเกียร์ก็อต rainbow ข้อ ทับไปเลย แล้วก็ขึ้น skill มินิเกียร์ก็อต gauge จั่ว ขึ้น skill ไดริเบิร์ก เปิด top 3 หยิบการ์ด1ใบขึ้นมือ เอาใครดีนะ ถ้าเราเริ่มก่อนเราก็ต้องหยิบการ์ดป้องกันนะครับ หรือว่าการ์ด GO ก็ได้เพื่อ ลดความเสี่ยงนะครับ อย่างนี้ก็ มี gauge เหลืออยู่ก็อาจจะใช้ GO ขึ้นมือที่เหลือลง drop ข้อโค้ดกัดก่อนที่ 666 โม่ top คนละ2 มี 1 ใบครับ ฝั่งตรงข้ามอาจจะมีกี่ใบก็ได้ ก็สมมุติว่าเขาไม่มีเลยแล้วกัน ได้1 gauge ได้ gauge ตามจำนวนมอนที่โม่นะครับ แล้วก็จ่าย1 gauge ครับ top 1ใบเข้า soul ชินกาแกนทัวดากอนครับ <coughs> อันนี้เราจะสมมุติว่าเราเริ่มก่อนนะครับ ก็อย่างเช่นอย่างนี้ จ่าย1 gauge top 1ใบเข้า soul ปึ๊บ แล้วก็ จ่าย1 gauge เกียรติยศแห่งเทพยุทธ์อันทองประกาย GO 1ใบจาก drop GO เป็นกาแกนทัวร์ไนท์ ตัวเก่า ฟึบ ประกาศ Attack Phase ขึ้น Text G Boost กาก้า การทุกใบบนสนามได้บวก10,000แล้วก็มังกรเทพทุกใบในสนามได้บวกคีจนจบทั้ง turn นะครับ กาก้าจะตีเป็น4คี ตี4คีครับ ถ้าคู่แข่งยกเลิกก็คือจบแต่ถ้าไม่ยกเลิกก็คือเขาเหลือ6โดยปกติแล้ว ปึ๊บ จบการต่อสู้ DGO จั่ว1ปึ๊บ จั่วฟรีเฉยๆไม่มีอะไร ก็ประมาณนี้ แล้วก็ขารับเราก็ต้องหาวิธีเล่นกันเอาเองนะครับแล้วแต่สไตล์คน ส่วนต่อไปนะครับเราจะมาลองวิธีเล่นเป็นสายบุกนะครับ สายบุกก็คือ เราเริ่มทีหลังเพราะว่าเด็กกาก้าจะชอบการเริ่มทีหลังมากกว่าเพราะมันตีได้หลายรอบนะครับ ก็ลองดูกัน ปึ๊บ หลุด ปึ๊บ จั่วสี่ ฝั่งนู้นลำอาจจะมีบอร์ดเยอะแล้วนะครับ ชาร์จ2เข้า turn ตรอ ว้าวได้คนนี้พอดีแล้วก็จะเป็นชาร์จใบนี้ครับเพราะว่าเราใช้ยากอยู่แล้ว and draw ปึ๊บ ได้ครับ unfreezing เปิด top เจ็บพลังชิ้น1หน่วยละ9เปิด top 3ใบหรือว่าอาจจะเหลือน้อยกว่านั้นเพราะว่าโดนคู่แข่งตีนะครับ เป็นกาแกนทัวร์ไนท์ ขึ้นมือที่เหลือใต้กองอะไรอย่างนี้ ฟึบ ข้อโค้ดจัดก่อนที่315เปิด top 5หยิบโค้ดจัดก่อนหรือเคลียร์เกตรวมกันไม่เกิน2ใบขึ้นมือ มี1ใบก็เอาขึ้นมือ ที่เหลือลง drop หยิบได้เราก็หยิบนะครับเพื่อเพิ่มจำนวนการ์ดในมือไว้ก่อน แล้วก็ จ่าย2 gauge top 1ใบเข้า soul กาแกนทัวร์ไนท์ดากอน แล้วก็จ่าย1 gauge top 1ใบเข้า soul เสียงคำรามสถานสวรรค์กาแกนทัวร์ดากอน โอเค ก็เข้า Attack Phase กด G Boost Base ทั้งบอร์ดบวก1ล้านแล้วก็มีมังกรเทพใบอื่นก็คือคนนี้ ก็ทั้ง turn นี้มังกรเทพบวก2 cri ได้ penetrate คนนี้ตี4 cri penetrate ช่องกลาง แล้วก็ เมื่อตีเห็นมังกรเทพใบอื่นจวน1แล้วก็ตีเสร็จเขากันหรือไม่กันก็แล้วแต่ GO ลงมาใหม่ คนนี้ตี4 cri pen ลุกด้วย double 4 cri pen คนนี้4 cri pen แล้วก็ลุก double 4 cri pen คนนี้ก็ตีอีก ก็ สำหรับ deck ของกาก้าก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นขาบุกนะครับ ถ้าเป็นคนเริ่มคน2ก็จะดีกว่า อย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่ามันตีแรง เนื่องจากการ buff ของ G-Boost นะครับ ก็ สำหรับวิธีการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ